สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการชั่วโมงเงินนาทีทองค่ะ วันนี้วันพุธแล้วนะคะพุธที่
ครับ
ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ อยู่กับคุณเทพกิจฉัตรสุริยวงศ์ดิฉันธนวรรณบรรทโชติค่ะ
ครับวันนี้ดัชนีหุ้นไทยดูทรงแล้ว
ค่ะ
คล้ายๆกับเมื่อวานนี้เลยนะ
อืม
ที่ช่วงเปิดตลาดก็ขึ้นไปได้แล้วก็มีช่วงหนึ่งเนี่ยที่ลดลงไปนะครับก่อนที่จะพงกหัวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ปิดตลาดบวกไปเล็กน้อยนะครับวันนี้บวกขึ้นมา
ค่ะ
หนึ่งจุดเจ็ดเก้า จุดนะครับมาปิดตลาดนะครับตอนนี้ครึ่งวันเช้าอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบห้าจุดแปดแปด จุดนะครับมูลค่าการซื้อขายครึ่งวันเช้าเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสามสิบเก้า ล้านบาทโอ้โหนะฮะ
ค่ะ สาเหตุที่หุ้นไทยนั้นย่อตัวลงมาแบบนี้เป็นเพราะว่ามีแรงเทขายทำกำไรนะคะ หลังจากที่โบรกเกอร์ส่วนใหญ่นั้นคาดการณ์กันข่าวว่าตอนนี้ดัชนีหุ้นไทยกำลังจะไปทดสอบที่ระดับ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ จุด และโอกาสนี้นะคะ ถ้าหากว่าผ่านไม่ได้ เซ็ต Index ไทยจะมีแรง take profit นั่นเอง เพราะฉะนั้นก็เลยมีแรงเทขายทำกำไรออกมาในหุ้นหลาย ๆ ตัว ดันให้ดัชนีนั้นย่อตัวลงมาอยู่แดนลบ แต่ว่าขณะเดียวกันก็มีแรงซื้อสวนเข้ามา ประกอบกับนักลงทุนต่างชาติที่ยังคงซื้อสุทธิเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะ ถ้าย้อนกลับไปดูตลาดหุ้นไทย เมื่อวานนี้ยังคงเข้ามาซื้อสุทธิอย่างต่อเนื่องนะคะ ส่วนภาพรวมของเซ็ต Index ไทยที่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนั้น ก็มีแรงซื้อเข้ามาในหุ้นตัวใหญ่ๆหลายตัวเลยทีเดียว โดยเฉพาะตัวของปูนใหญ่ที่ดันให้ดัชนีนั้นทรงตัวอยู่ในแดนสีเขียวได้ในช่วงเช้านี้นะคะเพราะฉะนั้นตลาดหุ้นไทยในช่วงบ่ายนี้แนวโน้มจะเป็นยังไง
ครับ
เดี๋ยวช่วงเขียวยกแผงจะมาปรับกลยุทธ์กัน
อ่า ใช่ฮะ
แต่ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของการทยอยประกาศผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียน นอกจากในบ้านเราจะมีการทยอยประกาศผลประกอบการของหลาย ๆ บริษัทแล้วต่างประเทศเองเขาก็มีการทยอยประกาศผลประกอบการเช่นกัน
ถูกต้องฮะช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงประกาศผลประกอบการไตรมาสที่สี่รวมไปถึงรวมของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับที่ตลาดของสหรัฐเนี่ยมีหุ้นตัวหนึ่งโดดเด่นมากนะครับแล้วเราก็รู้จักกันดีนะครับ
ค่ะ
Search Engine ชื่อดังอย่าง Google นะฮะที่ล่าสุดเมื่อวานนี้ประกาศนะครับผลประกอบการประจำปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า หรือว่าปี สองพันสิบสอง ออกมาโอ้โหตัวเลขสูงสุดในรอบ สิบห้า ปีนะฮะมีกำไรเพิ่มขึ้นประมาณ ห้าหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐแหมแบ่งมาให้เราสักครึ่งหนึ่งก็ยิ้มแล้วนะ
เออ ค่ะ เป็นผลประกอบการรวมประมาณ
ก็ทำให้
ห้าหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ
โอ้โหก็สูงสุดในรอบ สิบห้า ปีเลยนะฮะ ส่งผลทำให้หุ้นตัวนี้เนี่ยพุ่งสูงขึ้นเกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ Google รายงานผลประกอบการนะครับไตรมาสสุดท้ายของปีที่แล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ แปดหมื่นหกพัน ล้านบาทเพิ่มขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เขาบอกว่า มาเอาช่วงโค้งสุดท้ายเนี่ยนะฮะไตรมาสที่สี่เติบโตขึ้นมาเยอะมากนะครับรายได้เพิ่มขึ้นประมาณ
ค่ะ
หนึ่งในสามนะครับของผลประกอบการปีที่แล้วส่งผลให้ผลประกอบการทั้งปีอยู่ที่ ห้าหมื่นสองร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ ทำให้ตอนนี้นะครับหนึ่งในผู้ก่อตั้ง Larry Page นะปัจจุบันก็เป็นประธานบริหารของบริษัท Google เนี่ยบอกว่า ถือว่าปีที่แล้วผลประกอบการ ดีนะครับ ไม่เลวเลยทีเดียวนะฮะ ตั้งแต่ก่อตั้งมานานกว่า สิบห้า ปีนะครับ แต่หลังจากนี้ไป Google เองก็คงต้องปรับตัวเหมือนกัน เพราะว่าโลกใบนี้นะฮะก็ต้องมีการแข่งขันสูงมากขึ้น ตอนนี้ Google เองนะครับพยายามที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ต่างๆ ให้มีความก้าวหน้ามากขึ้น โดยเฉพาะกลุ่มโทรศัพท์นะครับสมาร์ทโฟน แท็บเล็ตรวมไปถึงแอปพลิเคชันต่างๆ ด้วย เพราะว่าตอนนี้มีคู่แข่งเยอะ หนึ่งในนั้นก็คือค่ายจาก
ค่ะ
Apple นั่นเองนะฮะ
อืม ค่ะ ก็ถือว่าผลประกอบการสวยหรูเลยนะคะ เพราะว่าความนิยมของ Google เนี่ยต้องยอมรับเลยว่าเป็น Search Engine ที่ได้รับความนิยมสูงที่สุดในโลกของเราเลยก็ว่าได้
ครับ
และที่สำคัญตอนนี้เขาก็ค่อนข้างจะเจาะตลาดในด้านของการหารายได้จากคำว่า Search นั่นเองนะคะ ในบ้านเราก็มีเหมือนกันบรรดาภาคธุรกิจในช่วงนี้เองเนี่ยก็เริ่มที่จะใช้เครื่องมือตรงนี้แหละ
อืม
ในการต่อยอดในการทำธุรกิจนะคะ เขาจะมีการขายโฆษณากันด้วยสำหรับ
ครับ
Google ก็เลยทำให้รายได้ของเขานั้นเติบโตอย่างต่อเนื่องนะคะพาย้อนกลับเข้ามาดูการลงทุนในบ้านของเรากันบ้างนะคะ ในช่วงนี้เองจะเห็นได้เลยว่าหุ้นตัวเล็กตัวน้อยนั้นแหมโดนทุบกันใหญ่เลยนะคะ
อืม
สาเหตุนั้นก็เป็นเพราะว่ามีการเก็งกำไรเล่นกันมาตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมาจนทำให้บางตัวนั้นค่า พี อี สูงถึง สี่สิบ เท่านะคะ และราคานั้นเรียกได้ว่าบวกขึ้นมา หนึ่งร้อยถึงสองร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะทำให้ทางตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนั้นก็กังวลนะคะ และทางกลต.เองก็กังวลเช่นกันเลยมีการเดินหน้าสุ่มตรวจโบรกเกอร์ต่างๆ แล้วก็ไปตรวจดูซิว่าหุ้นตัวเล็กตัวน้อยนั้น มีแรงเก็งกำไรหรือว่าปั่นหุ้นสูงขนาดไหนนะคะ เลยทำให้ภาพรวมของตลาดหุ้นไทยนั้น ตอนนี้ถือว่ามีการปรับตัวลดลงมาสำหรับกลุ่มหุ้นตัวเล็กตัวน้อยนะคะ เพราะว่าหุ้นเก็งกำไรที่สูงขึ้นมา จนทำให้ผลราคานั้นเพิ่มขึ้นมาเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ในช่วงที่ผ่านมาเราจะเห็นว่ามีหลายตัวนะคะ แต่ว่าทางตลาดหลักทรัพย์เองเนี่ยเขาก็ไม่ได้นิ่งดูดายหลังจากที่ก่อนหน้านี้ผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์ก็ออกมาเตือนกันแล้ว คุณจรัมพรโชติกเสถียรล่าสุดมีการไปสุ่มตรวจโบรกเกอร์ที่มีวอลุ่มการซื้อขายหุ้นเก็งกำไรสูงๆนะคะทำให้ตอนนี้เองนักลงทุนค่อนข้างจะกังวลใจถึงขั้นที่ว่าเทขายทิ้งหุ้นตัวเล็กตัวน้อย หุ้นเก็งกำไรหลายตัวติดฟอลนะคะ อย่างเช่นหุ้นของบริษัท International Engineering หรือว่า ไอ อี ซี นะคะ ที่เมื่อวานนี้ตลาดหลักทรัพย์สุ่มตรวจเนี่ยปรากฏว่าถูกขายราคาร่วงลงไปติดฟอลที่ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด บาทต่อ ต่อหุ้นนะคะ ก็ประมาณ เจ็ด สตางค์ต่อหุ้น อันนี้คือเมื่อวานฟอลแล้วนะคะ ฟอลวันแรกยังไม่พอค่ะ วันนี้ราคาปิดครึ่งเที่ยงก็ฟอลไปเรียบร้อยแล้ว ลงไป ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ติดฟอลแล้วนะคะ ไปที่ ห้า สตางค์แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่กระโดดเข้าไปซื้อในช่วงที่ราคาขึ้นไปสูงก็อาจจะขาดทุนกันย่อยยับเลยนะคะ
ครับ
นอกจากนี้ยังมีอีกหลายตัวค่ะที่ถือว่าเป็นหุ้นเก็งกำไร และเห็นจากราคาดิ่งลงมาอย่างอีกตัวหนึ่งก็คือ N-Park นะคะ ก็จะเห็นว่าราคานั้นก็ย่อตัวลงมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว วันนี้ก็ลงมาอีก แปดเปอร์เซ็นต์ ในช่วงครึ่งครึ่งเช้านี้ หลายตัวส่วนใหญ่เป็นหุ้นที่ต่ำกว่าบาทหนึ่งทั้งนั้นเลยนะคะ ทางคุณจรัมพรโชติกเสถียรก็ออกมาเตือนอีกรอบหนึ่งนะคะว่า การลงทุนในช่วงนี้ต้องระมัดระวัง ตลาดหลักทรัพย์ไม่ได้ห้ามการเก็งกำไร แต่ทุกคนจะต้องเล่นภายใต้กฎกติกาเดียวกัน และการเข้าการตรวจสอบ ซื้อขายหุ้นที่ถือว่าติด cash balance นั้น เพื่อต้องการป้องกันความเสี่ยงให้กับลูกค้าในระบบนะคะ นอกจากการสุ่มตรวจในครั้งนี้แล้วยังมีการพูดถึงหุ้นที่ติด cash balance ด้วย ปรากฏว่าตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมา มีหุ้นที่ติด cash balance แล้วคือต้องวางเงินสดในการซื้อขายหุ้นเนี่ยนะคะประมาณสักเกือบจะ
ครับ
ห้าสิบ หลักทรัพย์แล้วนะคะ
อืมอืม
แล้วเราจะเห็นเลยว่าหุ้นตัวไหนที่ติด
ครับ
cash balance ช่วงนี้ ราคาก็ดิ่งลงมา
ครับ
มากมายเหลือเกินนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังกับการลงทุนด้วย ในขณะที่หุ้นที่กำลังจะเข้ามาซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ของบ้านเราในช่วงปี
ครับ อ่า
สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้ ไอ พี โอ มีหลายตัวที่กำลังจ่อรอคิวเข้าซื้อขายอยู่
ใช่ฮะ ครับ
ปรากฏว่าก็ในช่วงต้นปีนี้ก็มีข่าวใหญ่เหมือนกันสำหรับบริษัทพลังงานบริสุทธิ์ใช่ไหมคะ
อ่า อือฮึ อี เอ นะฮะก็ตอนนี้กำลังที่จะเปิดขาย
ค่ะ
ไอ พี โอ นะครับแต่มันมีปัญหาเพราะอะไรเพราะว่าตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเขามีการแจ้งมานะครับจากกลต.นะครับคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์เนี่ยบอกว่า กลต.ได้แจ้งข้อมูลไปที่บริษัทพลังงานบริสุทธิ์นะครับให้ชี้แจงกรณีที่ให้ข้อมูลบริษัทคือตามที่เป็นข่าวกับที่บริษัทแจ้งกับกลต.เนี่ยไม่เหมือนกันนะฮะ
อืม
คือแจ้งไว้กับสื่อมวลชนอีกอย่างหนึ่งแต่เหมือนกับว่าข้อมูลที่กลต.ได้รับเนี่ยโดยเฉพาะอัตรากำไรขั้นต้นของบริษัทในช่วง เก้า เดือนของปีที่แล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีการประมาณกำไรสุทธิของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ล้านบาทแต่พอข่าวที่เกิดตามหน้าหนังสือพิมพ์เนี่ยกลับกลายเป็นว่าไม่เท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยบอกว่าทางประธานเจ้าที่บริหารพลังงานบริสุทธิ์เนี่ยจะต้องชี้แจงกันหน่อยนะครับแล้วก็ฝากไปถึงคนที่ลงทุนนะครับว่าบางคนที่จองหุ้นตัวนี้ไปแล้วนะครับจะทำยังไงดีเอ๊ะเผื่อว่าเอ๊ะหุ้นตัวนี้มันมีปัญหาหรือเปล่ายกเลิกการจองได้นะฮะแต่ต้องยกเลิกนะครับ
ค่ะ
โดยติดต่อทางบริษัทหลักทรัพย์ที่ได้จองซื้อเอาไว้ภายในวันนี้เท่านั้นนะครับ ยี่สิบสาม มกราคมถ้าหากว่าพ้นจากนี้แล้วก็อาจจะมีปัญหาได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่มั่นใจนะครับรีบติดต่อบริษัทหลักทรัพย์ที่เขาเปิดจองตัวนี้เอาไว้นะครับสำหรับหุ้นบริษัทพลังงานบริสุทธิ์หรือว่า อี เอ นั่นเองนะครับ
ค่ะ เพราะว่าราคาที่มีการเคาะ ไอ พี โอ อยู่ที่ ห้าบาทห้าสิบ สตางค์นะคะ เพราะฉะนั้นยังเหลือเวลาสำหรับวันนี้ก่อนที่ตลาดหุ้นนั้นจะปิดทำการซื้อขายนะคะ ทางผู้บริหารของบริษัทพลังงานบริสุทธิ์นั้น มีการแจ้งจดหมายไปยังทางตลาดหลักทรัพย์แล้วก็กลต.เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าการชี้แจงนั้นบอกว่าเป็นการเข้าใจผิดคลาดเคลื่อนเรื่องของการให้ข่าวนะคะ ในขณะที่ผลการประเมินเรื่องของกำไรแล้วก็รายได้ในอนาคตนั้นเป็นการประเมินบนความคาดหวังนะคะ ว่าเป็นการประมาณรายได้ในอนาคต ซึ่งยังไม่เกิดขึ้นจริงนะคะ ก็ลองพิจารณาปัจจัยนี้ก่อนที่คุณจะตัดสินใจจะยกเลิกหรือว่าไม่ยกเลิกจองหุ้น
ครับ
ไอ พี โอ แล้วก็ต้องไปดูงบการเงินประกอบ แล้วก็ดูข่าวเยอะๆด้วยนะคะจะได้รู้ว่าตกลงแล้วเนี่ยดูแนวโน้มธุรกิจแล้วจะดีจริงหรือเปล่านะคะ
อืมอืม อ่าเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันก่อนดีกว่านะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ามาตรวจสอบทิศทางตลาดหุ้นในช่วงบ่ายนะฮะว่าช่วงบ่ายจะคล้ายกับเมื่อวานหรือเปล่าเพราะเมื่อวานนี้มันก็ออกมาในรูปนี้คือขึ้นมาได้แต่พอช่วงบ่ายปุ๊บขึ้นไปถึง
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ จุดโอ้โหตอนหลังดิ่งลงมาค่อนข้างเยอะนะฮะเดี๋ยว
อืม ค่ะ ก็ต้องกลับมากำหนดกลยุทธ์กันในช่วงหน้านะคะ
ครับเดี๋ยวกลับมาครับ